สวัสดีครับพี่น้องวันนี้กลับมาพบกับช่องบอยทำได้ลองทำดู นะครับ วันนี้นะครับ นะครับเชฟบอยจะมาทอด แหนมกระดูกซี่โครงอ่อนซี่โครงแก้วครับโดยใช้เครื่องนี้ครับ โอ้พระเจ้า เครื่องทอดไร้น้ำมันนะครับยี่ห้อไฮเออร์ อันนี้เชฟบอยได้นะครับซื้อมานะครับเขาเซลล์วันนี้พอเห็นคำว่าเซลล์นะ ตาล้อเลยครับพี่น้องเออ ก็ลองจัดมาดูครับว่ามันได้ผลไหมเดี๋ยวเราไปลองทอดกันดูนะครับ ผมก็ลองทำครั้งแรกนะครับ พระเจ้าช่วย มันมีโหมดฟังก์ชันอุณหภูมิให้เลือกเยอะมากครับ นี่อะไรกันครับเนี่ยตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาจนถึงสองร้อยองศา นะครับ มันให้เลือกว่าเราจะทำกับข้าวเนื้อสัตว์เป็นอะไรนะครับโอ้พระเจ้าข้องบอลมันเป็นแหนมกระดูกซี่โครงอ่อนครับแล้วมันมันมันคือรูปไหนครับเนี่ย อันไม่ที่หน้าตามันมู่ครับนี่ดูไม่ออกเลยนะ ไกลๆนี่ยังไกลๆนะพอดูออกไกลๆนะ ไอ้ตรงมู่นี่ครับเดี๋ยว เชฟบอยดูก่อนครับอาจจะต้องเป็นชิ้นนี้ครับ หน้าตาคล้ายๆสเต็กครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะฮะ หรือเชฟบอยจะเหลือสองร้อยองศาไปเลยนะจัดเต็มแม็กซิมัมไปไป ไปลองทำกันเลยครับ เดี๋ยวอันดับแรกเชฟบอยแกะแหนมก่อนนะครับ นี่นะครับ พอแกะแหนมออกมาแล้วใส่จานเนี้ย นะครับแหนมกระดูกซี่โครงแก้วช่องบอยทำได้ลองทำดูนะครับ สนใจติดต่อล่างไม่ครับ โอเคเดี๋ยวมาลองเครื่องกันเลยนะ โอเคไอ้เครื่องนี้ครับก็จะบอกให้นะครับ ว่างนี้เปิดฝ้าตรงนี้มาได้นะปลำเหมือนเสื้อกินเตาเลยครับนี่ตอนตอนตอนที่เปิดฝ้านี่ ผมจะบอกให้ครับใช้งานตรงนี้เปิดตรงนี้นะเปิดยากมากเลยครับที่ผมลงแน่นะ
Two hours later.
อืมงาน กลองเกือบล้นนะครับ งานมันต้องดันมันพื้นไม่รู้ครับสลักมัน ทอดยากจัง นี่พอทอดมาแล้วใช่ปะ ก้อยนี่ครับ ตรงนี้ อ่าจัดเจนตะกี้นะพี่น้อง เนี่ยพอทอดมาถึงมันได้แบบนี้ครับข้างใน เนี่ยเห็นชัดๆตรงนี้ก็คงจะต้องใส่แหนมเข้าไปลองแรกครับ เดี๋ยวผมจะเลี่ยง แหนมใส่ไปตรงนี้นะครับ ความไม่ ไม่ต้องกินกันแต่ความเด้อ เหลือ นี่ครับพี่น้อง ไอ้นี่ยังทอดได้สั้นกว่าลาวนะตอนลางนี่เขาว่า เนี่ยเลื่อนไปหน้าเนี่ยจอก นี่ อ่ะ ใส่เข้าไปทอดแล้วครับพี่น้อง มารู้ไหม ผมไม่ล้างสักนิดนะเออเดี๋ยวผมจะล้างสักนิดนะ ผมไม่ต้องล้างช่างมันใส่ไปเลย ยกมาคว่ำไม่ต้องกินกันครับพี่น้องนี่ได้แบบนี้นะ เอาใส่ไปในเครื่องเลยครับ ใส่เข้าไป อืม นั่นให้มันดังกึกครับกึกแล้วกึกแล้ว กึกแล้ว นี่บอกกึกแล้วนะครับอ่า ให้ก้าวกลางนิดโอเค ลองแรกครับผมเสียบปลั๊กเลยก่อน โอเคเป็นการรีวิวที่ทุลักทุเลมากเลยครับการทำครั้งแรกเอาเปิดเครื่อง อ่าเปิดเออติดไหม กดเพื่อ มันไม่ติดอ่ะอ๋อป่ะอ๋อ หรือผมจะต้อง เปิดไฟเลย เปิดไฟก่อน สองร้อย เปิดไฟไม่ไม่ขึ้นนะ ผมเสียบปลั๊กเลยนะ ปุ่ม power อยู่ไหนวะ ปุ่ม power ก่อน อ่ะบอกแล้ว นี่ก็มันใช้ได้เลยครับพี่น้อง ไฟไม่ขึ้นนะ อ๋อต้องตั้งเวลากันเนาะ ยี่สิบนาทีอ่ะผมเอายี่สิบนาทีจัด เหลืองโมนี่จะล่าจริงๆเลยเหลืองโมโมนี่ครับ ต้องบิดเวลาก่อนแล้วมันทำงานทันทีไอ้ยะอัตโนมือเนี่ยไม่ใช่อัตโนมัติ อีกยี่สิบนาทีแล้วเรามาเจอกันครับจะดูผลงานนะครับเป็นยังไง โอ้พระเจ้าตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าจะ ลองดูทักสิบนาทีก่อนนะครับตอนนี้มันได้สิบนาทีแล้ว นะครับพี่น้องเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้เดี๋ยวผมลองแรกครับเพราะว่าคิดว่านะครับมันน่าจะ น่าจะเริ่มสุกแล้วครับ ผมลองแรกก่อน อ่า ผมหยุดแรกก่อน สิบนาที เรามาดูกันครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกไฟนี้มันตัดตัดติดติดติดแล้วก็ตัดตัดแล้วก็ติดต่อผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คืออะไรนะครับ ลองดูนะฮะลองเปิดมาดูนะฮะ มันจะเป็นยังไงนะครับลองดูนะครับ มันดันผมจำไม่ผิดมันดัน มันดันไปหน้า โอเค ไฟออกมา มันจะคว่ำไหมครับพี่น้อง อ่า โอ้ เปิดไม่ง่ายเลยครับแต่ว่าเปิด โอ้ พระเจ้า นี่ครับ โอ้ซาร่า ว่าไงละมาเน่ นี่พี่น้องดูครับซีซั่นสุดยอดครับสุดยอดใช้คำว่าสุดยอดเลย ใกล้เคียงมาครับกับการทอด โอ้ สีสันสวยงามเดี๋ยวผมลองกลับด้านนะครับ กลับด้านกลับด้าน กลับด้านดู ไม่นะสักห้านาทีนะครับ โอเค โอเค รอบนี้ไปสักห้านาทีเนาะลองดูครับ แต่ตอนทำงานมันจะได้กลิ่นไหม้สักนิดหนึ่งนะครับ ห้านาทีพอลองดูครับ เนี่ยจะเห็นไฟตรงเนี้ย ใช่ไหมฮะไฟตรงเนี้ยติด เอาครับเพื่อนๆมาดูครับว่า ผลงานออกมานะครับมันจะเลิศหรูนะครับ เลิศหรูสแมนแตนขนาดไหนอ่ะลองดูครับเปิดผมจะลำบากการเปิดนี่ทุกทีเลย อายะ นี่ครับเพื่อนๆไม่ชัด ขอแสงหน่อยฮะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายดูนะครับเคแคครับ เคแคเลย นี่ครับ ว้าว พระเจ้าช่วย มันสุดยอดมากครับสีสันสวยงามน่ากิน โอเค น่าจะผ่านนะครับโอเคนะครับ นะครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบอยทำได้ลองทำดูนะครับคราวหน้านะครับมาเจอกันคลิปใหม่ๆคลิปอะไรนะครับคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ